สวัสดีครับ ผมบังดลอุปนันกาเจ จากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะ วันนี้มือในมือผมนี่ก็คือเกลือนะ เกลือเม็ดธรรมดาเกลือเกลือทะเลธรรมดานี่นะฮะ เขาบอกว่าถ้าเกิดปลูก มะพร้าวน้ำหอมนี่ เกิดว่าน้ำนี่ ขาดสมมติ อาจจะหอมแต่ไม่หวานบางทีหวานอาจจะไม่หอม นี่นะฮะ เกลือเม็ดเม็ดนี่นะฮะนี่เกลือนี่ธรรมดานี่นะ เกลือธรรมดานี่แต่ต้องบอกไว้ว่าใช้เฉพาะมะพร้าวที่เป็นลูกแล้วแต่ถ้ายังไม่เป็นลูกอย่าไปใช้นะมันจะเค็มเพราะตัวนี้มันก็เป็นโฟแตสนะฮะโฟแตสเนี่ยก็เป็นตัวที่ให้คุณภาพของผลไม้นี่ให้มีรสชาติดีขึ้นฮะก็มาไม่ต้องทำอะไรมากกันมาโรยเนี่ย โรยธรรมดาเนี่ยนะ โรยโคนต้นเนี่ยทำให้น้ำมะพร้าวที่เราปลูกเนี่ยนะ มันรสชาติมันจะหอมและก็หวานเพราะว่ามันมีโฟแตสนั่นเอง ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมะพร้าวที่ผมปลูกเนี่ยนะที่เห็นเนี่ย แล้งจัดฮะ ลูกก็มานี่นะนี่นี่เนี่ย เห็นไหม แต่ ส่วนหนึ่งก็มาจากว่าหนึ่งแล้งสองผมก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยมาตั้งแต่ปลูกมาเกือบเกือบสามปีนะนี่ต้นนี้ก็เกือบสามปีแล้วนะก็สามปีแล้วว่ากันสามปีก็เมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมานี่ลองมาให้สูตรเสมอดูนะ สูตรเสมอจริงๆอ่าที่นี่จะไม่ใช้สารเคมีนะ ถ้าไม่จำเป็นก็มีบ้างก็ เน้นในเรื่องของเกษตรปลอดภัยนะก็คือมีอาจจะมีปุ๋ยบ้างเพราะต้องยอมรับว่าบางครั้งนะสารอาหารก็มีความจำเป็นผมก็ใส่ปุ๋ยพอใส่ปุ๋ยเข้ามานี่นะ ลูกใหม่เริ่มดีขึ้นนะนี่เริ่มดีขึ้นเริ่มกลมๆมาฝั่งนี้ลูกใหม่กลมหมดเลยนะ นี่แสดงว่าฝนก็ตก ฝนตก แล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วยทำให้มะพร้าวนี่ลูกงามนะอันนี้ก็คงจะได้ กลับไปตัดตัดเอาไป แบ่งๆกันนะฮะ กลับบ้านแสวงหาเย็นนี้เอ๊ะขออภัยกลับบ้านที่ร่มเกล้าวันนี้นะก็จะเอามะพร้าวจากสวนแสวงหานี่ไปแบ่งๆกับเพื่อนนะอย่าลืมนะครับ ถ้าจะให้มะพร้าว น้ำหวานแล้วก็มีกลิ่นหอม ใส่เกลือครับเกลือสมุทรดีๆนี่นะครับ